มีอะไรให้รักเยอะ แม้แต่ราคา โอ้โห Apple เปิดตัว iPhone ใหม่ตามคาดเลยนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู First Look กันนะครับว่า iPhone SE ตัวใหม่นี้ดียังไง เหมาะกับใคร แล้วมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามมาฟังกันครับ พูดถึงคำโปรยเนี่ยนะฮะ รอบนี้ iPhone SE นะครับ Apple บอกว่า lots to love less to spend นะครับ โอ้ เรียกได้ว่าชูราคามาเป็นจุดขายกันเลยทีเดียวนะครับ จริงๆ เนี่ย ครั้งล่าสุดที่ Apple เอาราคามาใส่ในคำโปรยเนี่ย นานมากแล้วนะครับสำหรับ iPhone นะฮะ นานมากแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยเป็นของ iPhone สาม จี เอส รุ่น แปด กิก ครับ ตอนนั้นเนี่ย สาม จี เอส ออกมาแล้วก็สักพักปีหนึ่งประมาณนั้นมั้งครับ ออกรุ่น แปด กิก ตามมานะครับ อันเนี้ยเขาใช้คำโปรยว่า more to love less to pay เฮ้ย คุ้นๆ คล้ายๆ ไอ้เมื่อกี้อะไรนะ iPhone SE lots to love less to spend นะฮะ แต่ของ iPhone สาม จี เอส คือ more to love less to pay นะฮะ ถ้าย้อนกลับไปจากนั้นหน่อยก็จะเป็น iPhone สาม จี นะครับ twice as fast for half the price นะครับ ก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ห่างกันพอสมควรนะครับ ที่ Apple ใช้ราคามาเป็นจุดขายอยู่ในคำโปรยนะ สำหรับ iPhone SE นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงดีไซน์นะครับ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเลยนะฮะ รูปทรงหน้าตารูปลักษณ์ทุกอย่างเหมือน iPhone แปด แทบจะทั้งหมดเลยครับ ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ จุดสังเกตนะครับก็คือโลโก้ Apple นะครับ ถ้าเป็นสมัย iPhone แปด เนี่ยจะค่อนไปทางส่วนบนของเครื่องนะ ที่อยู่ที่โลโก้ที่อยู่ด้านหลังนะครับ มันจะค่อนไปทางส่วนบนของเครื่อง แต่ว่าสำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับ อย่าง iPhone สิบเอ็ด นะครับ รวมถึง iPhone SE นี้ด้วยนะครับ ก็โลโก้ Apple จะอยู่ตรงกลางเลย คลีนคลีนเลยนะครับ ข้างล่างที่เป็นคำว่า iPhone อะไรอย่างนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้วิธีสังเกตง่ายๆนะฮะ ส่วน ดีไซน์อื่นนะครับ วัสดุก็เหมือน iPhone แปด เด๊ะเลยนะครับ เป็นกระจกนะครับ กับอลูมิเนียมนะฮะ Form Factor iPhone แปด เด๊ะเด๊ะขนาดเท่ากันเป๊ะ น้ำหนักเท่ากันเป๊ะนะครับ ตามสเปคที่ Apple แจ้งมานะครับ เรื่องของสีนะครับ ก็จะมีให้เลือก สาม สีนะครับ คือสีดำ สีขาว สีแดง เป็นแดง Product Red นะครับ ซึ่ง สาม สีนี้ด้านหน้าเป็นสีดำหมดเลย ไม่มีด้านหน้าสีขาวให้เหมือน iPhone แปด แล้วนะครับ หน้าจอนะฮะ หน้าจอเป็นหน้าจอเดียวกับ iPhone แปด เป๊ะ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 นะครับ หน้าจอ Retina เอช ดี สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมเทคโนโลยี True Tone Display แล้วก็ความกว้างสี พี ทรี นะครับ ต่างกันแค่จุดเดียวคือไม่มี ทรี ดี Touch นะครับ ส่วนเรื่องของ performance แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ชูโรงของ iPhone SE เลยก็ว่าได้นะครับ เป็น ซี พี ยู เอ สิบสาม Bionic นะครับ ซึ่ง เอ สิบสาม Bionic เนี่ยเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกับที่อยู่ใน iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ทั้ง สาม ตัวนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นชิป iPhone ที่เร็วที่สุดดีที่สุดนะตอนนี้นะครับ เจ้า ซี พี ยู เนี่ยจะเร็วกว่า เอ เก้า ของ SE หนึ่ง เนี่ย สองจุดสี่ เท่านะฮะ แล้วก็ จี พี ยู ก็คือการประมวลผลกราฟิกเนี่ยจะเร็วกว่า เอ เก้า อยู่ สี่ เท่าเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ SE รุ่นแรกนะครับ ส่วนถ้าเทียบกับ iPhone แปด นะครับ iPhone แปด เนี่ยเป็น เอ สิบเอ็ด Bionic นะครับ ก็จะเร็วกว่าอยู่ หนึ่งจุดสี่ เท่าสำหรับ ซี พี ยู นะครับ ส่วน จี พี ยู จะเร็วกว่าอยู่ สอง เท่า ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นนะฮะเทคโนโลยีใส่มาเต็มที่ครับ Wi-Fi หก นะครับ ที่เราเคยพูดถึงกันไปแล้วนะครับ แอล ที อี แบบ Gigabit นะครับ อันนี้ก็ใส่มาแล้วนะครับ eSIM ก็ใส่มาแล้วนะครับ eSIM คืออะไรก็คือการทำให้ iPhone ของเราเนี่ยสามารถใส่ สอง ซิมได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ซิมเข้าไปในเครื่อง สอง ซิมอะกล้องนะครับ กล้องหลัง หนึ่ง ตัว สิบสอง เมกะพิกเซลนะครับ เป็นเลนส์ wide ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ถ่าย Portrait Mode นะครับ หน้าชัดหลังเบลอได้นะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ เป็นหน้าชัดหลังเบลอแบบซอฟต์แวร์นะฮะ เพราะว่าไม่มีเลนส์ที่วัดระยะจริงๆนะครับ คล้ายกับใน iPhone เท็น อาร์ นะครับ แล้วก็ประกอบกับการประมวลผลของ เอ สิบสาม Bionic เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ ดีกว่า iPhone เท็น อาร์ แน่นอนนะครับ Portrait Mode เนี่ยโน้ตไว้นิดนึงนะฮะ นี่ถ่ายได้เฉพาะคนนะครับ หมาแมวถ่ายไม่ได้นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราใช้ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ ถ่าย Portrait Mode สามารถถ่ายหมาแมวได้นะครับ ถ่ายสิ่งของพอได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของ iPhone SE จะถ่ายได้เฉพาะคนนะครับ ที่สำคัญไม่มี Night Mode นะฮะ ไม่มี Night Mode นะครับ กล้องหน้านะครับ เจ็ด เมกะพิกเซลนะครับ ถ่าย Portrait Mode ได้นะอย่างที่บอกนะครับ ส่วนเรื่องวิดีโอนะครับ กล้องหลังถ่ายวิดีโอ โฟร์เค นะครับ ได้ที่ ยี่สิบสี่ สามสิบ แล้วก็ หกสิบ เฟรมนะครับ เอช ดี อาร์ สูงสุด สามสิบ เฟรมนะครับ อัดเสียงสเตอริโอ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยถ่าย โฟร์เค ไม่ได้นะครับ ถ่ายได้ถึงระดับ เอช ดี นะฮะ ฟีเจอร์อื่นนะฮะ Touch ไอ ดี Gen สอง นะครับ เหมือนเดิมเหมือน iPhone แปด นะครับ แล้วก็กันน้ำ ไอ พี หกเจ็ด นะครับ เหมือนเดิมเหมือน iPhone แปด ก็คือลึก หนึ่ง เมตร นาน สามสิบ นาทีนะครับ ส่วน iPhone สิบเอ็ด เนี่ยของเขาจะเป็น ไอ พี หกแปด นะครับ ก็คือกันน้ำได้ถึง สอง เมตรนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เขาโฆษณาไว้ว่าดูหนังแบบสตรีมมิ่งเนี่ยได้นานถึง แปด ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเป็นวิดีโอแบบธรรมดาที่ไม่ใช่สตรีมมิ่งจะได้นานถึง สิบสาม ชั่วโมงนะฮะ ก็การใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ก็ใกล้เคียงกับ iPhone แปด นะฮะ แต่ที่เพิ่มมาจาก iPhone แปด นะครับ ก็คือเรื่องของ Fast Charge นะฮะ สามารถชาร์จเร็วได้ถึง สิบแปด วัตต์นะครับ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใน สามสิบ นาที แต่ไม่ได้แถมมานะ <laughs> อะแดปเตอร์ Fast Charge ไม่ได้แถมมานะครับในส่วนของฟีเจอร์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของ iPhone SE ตัวนี้ก็คือราคานั่นเองครับ เพราะว่าราคา หกสิบสี่ กิกนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท อัพมาแค่ สองพัน บาทนะครับส่วน สองร้อยห้าสิบหก กิก อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท เพิ่มอีก สี่พัน บาทจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ครับ อ่ะ ทีนี้มาถึงสรุปนะครับ จาก First Look นะฮะ ขออนุญาตสรุปนะฮะ อาจจะถือว่าเป็นการด่วนสรุปไปนิดนึง เพราะว่าเรายังไม่มีใครเห็นเครื่องจริงเลยนะครับ แต่สรุปจาก สเปคชีตจากกระดาษเนี่ยนะฮะ เมื่อเทียบกับ iPhone แปด นะครับ ถือว่ามีการพัฒนาในหลายๆด้านนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ processor ที่ถือว่าก้าวกระโดดมากๆนะครับ Fast Charge นะครับ Portrait Mode นะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ การถ่ายวิดีโอ เอช ดี อาร์ การอัดเสียงแบบสเตอริโอนะครับ Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็ แอล ที อี แบบ Gigabit นะครับ ถือว่าพัฒนาจาก iPhone แปด เนี่ยค่อนข้างมากนะครับสำหรับผมนะ แม้ภายนอกจะดูหน้าตาเหมือนกันเลยก็ตามนะครับ พูดถึง iPhone แปด ก็ช่วงหลังๆมาแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ iPhone แปด เนี่ยแม้ว่า Apple จะหยุดขายนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะฮะ เขาก็จะมีการลดราคากันในหลายๆเจ้าหลายๆผู้จัดจำหน่ายทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iStudio เอยนะครับ หรือว่าตามค่ายมือถือต่างๆเอยเนี่ย คงเอา iPhone แปด มา Summer Sale กันหนักมากนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูจริงๆสำหรับผมถือว่าอัปเกรดค่อนข้างเยอะในราคาที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ถามว่า iPhone SE ตัวใหม่นี้นะครับ เหมาะกับใครนะฮะ คงต้องบอกว่ากลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่ใช้ iPhone มาก่อนนะครับ ตั้งแต่รุ่นไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นไหนก็ตามแต่จนถึงรุ่น iPhone แปด นะครับ ถ้าคุณอยู่ในเรนจ์นี้แล้วต้องการที่จะเปลี่ยนโทรศัพท์เร็วๆนี้ iPhone SE นะครับ เป็นทางเลือกแรกที่คุณต้องมองนะครับ เพราะว่าราคาต่ำที่สุดนะฮะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆบอกได้เลยนะครับ กลุ่มที่สองที่น่าสนใจนะครับ ก็คือกลุ่มคนที่ต้องการจะย้ายจาก Android นะครับ มา iPhone นะฮะ ตัวนี้จะเป็น iPhone ตัวแรกที่คุณต้องมองเลยเหมือนกันนะฮะ ถามว่าทำไมนะครับ ทำไมถึงเป็นกลุ่ม Android เพราะว่า Android เนี่ยเขามาจากความหลากหลายนะครับ มีหลายรุ่นหลายรูปแบบนะครับ การที่กระโดดมาแล้วจับ iPhone ตัวแพงเลยเนี่ย แล้วไม่ชอบเนี่ย มันอาจจะเจ็บตัวไปหน่อยนะครับ แต่บางทีบางคน คนที่เปลี่ยนมาจาก Android นะครับ เขาอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับ เพราะว่า Android รุ่นหลังๆนี่ไม่มีใครหน้าตาแบบนี้แล้วนะ หน้าตาแบบนี้เนี่ยหมายถึงอะไร ดีไซน์ในเรื่องของ อ่า มีการมีปุ่มกดอยู่ด้านหน้าเนี่ย Android ทุกวันนี้ถ้าให้นึกนะ ไม่มีแล้วนะครับ ของ Android ไม่มีรุ่นไหนที่มีปุ่มกดด้านหน้าแล้วนะครับ ก็จะมีแต่ iPhone เท่านั้นแหละนะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ กลุ่มพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ที่ อ่า ตอนนี้อาจจะใช้โฟนที่ไม่ smart อยู่นะครับ หรือว่าใช้มือถือที่กล้องไม่ดีนะครับ ลองนะครับซื้อตัวนี้ให้ท่านนะครับ เอาไว้ใช้ FaceTime กันในช่วงที่กักตัวอยู่บ้านนะ ใครที่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ซื้อส่งไปให้ท่านใช้ได้นะครับ คิดว่าครอบคลุม คิดว่าครอบคลุมนะครับ ใครที่ใช้ iPhone รุ่นสูง iPhone แปด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบ นะครับ สิบ อาร์ สิบ เอส นะครับ iPhone สิบเอ็ด อันเนี้ยก็อยู่เฉยๆก่อนได้ ไม่ต้องรีบเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยนของคุณอาจจะดู downgrade นะฮะ เพราะว่า form factor เป็นคนละ form factor กัน ที่อเมริกานะครับ เขาจะ pre-order กันในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ เวลาตีห้านะครับของที่นู่นนะครับ แล้วก็จะวางจำหน่ายจริงๆ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ ณ ขณะที่ผมอัดพอดแคสต์นี้อยู่นะครับ ทางเมืองไทยเราเนี่ยมีค่ายเดียวที่ขยับนะครับ ก็คือ อ่า เอ ไอ เอส นะฮะ ก็ขึ้นแบนเนอร์แล้วนะครับว่าเตรียมพบกับ iPhone SE เร็วๆนี้นะฮะ ก็ค่ายอื่นน่าจะตามๆกันมา เขาวิเคราะห์กันว่านะครับ iPhone ตัวเนี้ย SE ตัวเนี้ยจะขายดีเทน้ำเทท่าเหมือน iPhone เท็น อาร์ เมื่อปีที่แล้วครับ เพราะว่า iPhone เท็น อาร์ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็น iPhone ที่มียอดขายสูงสุด เพราะว่าเป็นตัวถูกสุด แล้วก็สเปคคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยยิ่งกว่านั้นอีก ถูกยิ่งกว่า คุ้มยิ่งกว่านะครับ เชื่อว่าจะขายได้ดีเทน้ำเทท่า เช่นเดียวกับ เท็น อาร์ เมื่อปีที่แล้วแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่เล็งอยู่นะครับ ผมไม่ห่วงเรื่องอื่นเลยนะครับ performance ดี กล้องใช้ได้นะครับ สิ่งที่ผมห่วงคือผมห่วงอยู่เรื่องเดียวครับ ก็คือดีไซน์นะฮะ คุณลองถามตัวเองดูนะครับว่าถ้า iPhone สิบสอง ออกมาในดีไซน์ใหม่ หรือว่าดีไซน์ใกล้เคียงกับ iPhone สิบเอ็ด ก็ตามนะครับ ด้วยสเปคที่สูงกว่าแน่ๆ แล้วก็กล้องที่ดีกว่าแน่ๆ คุณจะหวั่นไหวไหมอ่า การหวั่นไหวไหมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ด้วยถ้าเกิดคุณสู้ราคาได้ คุณก็อาจจะหวั่นไหวนะครับ แต่บางคนอาจจะคิดว่า อืม ฉันใช้ form factor นี้อยู่แล้ว หน้าตาโทรศัพท์ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันเปลี่ยนไปอัปเกรด ซี พี ยู หน่อย อัปเกรดกล้องหน่อย ราคาก็ไม่แพงมาก ถ้าคุณแฮปปี้ซื้อเลยครับ รุ่นนี้ผมย้ำเลยนะฮะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับ ใน อี พี หน้านะครับ เราจะมาวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกเลยนะครับ ในเรื่องของราคานะฮะ จากแต่ละ โอเปอเรเตอร์ จากแต่ละผู้จัดจำหน่ายนะครับ ว่า iPhone ไหนคุ้มค่ากว่ากันนะครับ ระหว่าง iPhone SE ที่ออกใหม่ และ iPhone รุ่นเก่าๆ ที่สเปคสูงหน่อย แต่ว่าตกรุ่นไปแล้วนะครับ รอติดตามกันได้ใน อี พี หน้านะครับ กับ GeekBite Podcast เรื่องกิ๊กๆที่คนไม่กิ๊กอย่างคุณต้องรู้โดยเฉพาะเรื่องซื้อ iPhone ใหม่นะครับ ฟังจบแล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปกด follow เราที่ Spotify นะครับ GeekBite by titlerabbit นะครับ แล้วก็ฝากเข้าไป subscribe นะครับ YouTube ช่อง titlerabbit ด้วยนะครับ เข้าไป search กันได้เลย T I T L E R A B B I T ขอบคุณมากครับ